สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูเบนนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแผ่นซีดีนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องแสงสีและการมองเห็น อย่างแสงที่นักเรียนมองเห็นเนี่ยนักเรียนเห็นเป็นแสงสีขาวใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันมี ทั้งตั้งแต่7สีนักเรียนดูได้จากแผ่นอันนี้มองเห็นไหมคะ เห็นเป็น7สีไหมคะ เห็นนะคะ อันนี้เรียกว่าแสงสเปกตรัม นะคะ แต่นี้เวลาแสงที่ส่องมาจากพระอาทิตย์ที่ส่งมาถึงเราเนี่ยมันมาด้วยความเร็ว นะ เราจึงเห็นเป็นแสงสีขาวสีเดียว เอานักเรียนไม่เชื่อครูเหรอคะ ทำไมนักเรียนถึงไม่เชื่อล่ะ อ๋อ เพราะนักเรียนยังไม่ลองทำยังไม่ได้ทดลองใช่ไหมคะ ที่ครูพูดไปนักเรียนจึงคาดคะเนว่ามันไม่ใช่ ตกลงค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองทำกันนะคะ อุปกรณ์ที่ให้มานะคะ ก็มีแผ่นซีดีที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ นักเรียน กรรไกร แล้วก็ ถูกต้องค่ะกระดาษ อะไรคะ ดินสอ ดินน้ำมัน และนี่เขาเรียกว่าอะไร ใช่ค่ะ เรียกว่าลูกแก้ว รูปร่างเป็นไงคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ อันนี้ก็วงกลมนะคะ อันดับ แรกเลย เราก็หยิบกระดาษมานะคะกระดาษนี้สีอะไรลูก ถูกต้องค่ะสีขาว เป็นรูปร่างอะไรคะ สี่เหลี่ยม เก่งมากเลยนักเรียนนะคะ อันนี้รูปร่าง สี่เหลี่ยม ใช่แล้วค่ะ รูปวงกลมนะคะ เราก็วางกระดาษลงข้างล่างนะคะ เอาวงกลมวางข้างบน แล้วก็ขีดเส้นนะคะขีดเส้นนะคะ แล้วเราก็ ตัด นะคะ ตัดตามเส้นเลยเต้นเต้นเต้นด้วยฤทธิ์ของมนต์วิเศษได้ตัดเสร็จแล้วนะคะ มาตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ระบายสีนะคะ ระบายสีนักเรียนจะระบายสียังไงก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนอยากจะระบาย ด้วยสีเทียนที่ครูแจกให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ระบายให้เต็มพื้นที่เลย ตามจินตนาการของนักเรียน อยากให้ได้สียังไง แสงยังไง สวยยังไงนะคะ ระบายไปจนเต็ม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 เสร็จแล้วค่ะนะ เมื่อนักเรียนได้ทา ระบายสีเทียนจนเต็มพื้นที่แล้ว อันนี้คือกาวนะคะ กาวใช้กาว ระบายให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ระบายให้เต็มพื้นที่นี้เลย เสร็จแล้ว วางนะคะไว้ลง ที่แผ่นซีดี นักเรียนต้องวางกะให้พอดีเต็มเลยนะคะ ตรงแผ่นที่มันมีสีนะคะ อย่าไปใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยแผ่นซีดีของเรานะคะ สนิทแล้ว มีหลายสีแล้ว มี หลายๆสีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลูกแก้ว ลูกแก้ววางลงตรงช่องนี้ ช่องนี้นะคะ อันนี้ค่ะอะไรคะ ถูกต้องดินน้ำมันสีอะไร ใช่แล้วสีม่วง นะคะสีม่วงนะคะเราใช้มือทั้งสองมือ มาประกบกันนะแล้วเราก็นวดนวดด้วยพลังอันแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเล็กๆของเรานะคะ ให้เอาเป็นกลมๆก่อนก็ได้เป็นกลมๆเสร็จแล้วก็ทำให้มันเป็นเรียวๆนะคะอย่างนี้ ใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะทำแบบนั้นแล้วค่ะเก่งมากนักเรียนนะคะ เสร็จแล้ววางลูกแก้วตรงนี้นะคะ วางตรงนี้นะคะ ให้ได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้ ยากไหมคะแผ่นซีลูกทำเป็น นักเรียนคิดว่ามันน่าจะชื่ออะไร ชื่ออะไรคะอ๋อเป็นชื่อที่ดีนักเรียนคิดว่า ชื่ออะไรคะ คุณแม่ลองถามให้คุณครูด้วยนะแล้วลองบอกมาว่านักเรียนคาดว่าน่าจะเป็นชื่ออะไร อ๋อถูกต้องแล้วค่ะรูปร่างมันเหมือนกับลูกข่างแต่ลูกข่างอันนี้มีกี่สี มีหลายสีนะคะ มีหลายสี นักเรียนจะตั้งเป็นลูกข่างหลากสีก็ได้ลูกข่างหลายสีก็ได้นะนี่มันยังมีหลายสีอยู่ใช่ไหมคะ เรามาพิสูจน์กันดูสิว่าความเร็วทำให้สีต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนสีไหม นะคะ เรียนดูนะคะ นักเรียนเห็นเป็นสีอะไรคะ เปลี่ยนไปไหมเห็นยังเห็นหลายๆสีเหมือนเดิมไหมคะครูจะทำให้เร็วขึ้นนะคะ ความเร็ว นะคะความเร็วทำให้แสง สีที่ตาเรามองเห็นเนี่ย เปลี่ยนไปกลายเป็นสีอะไรคะ สีอะไรคะนักเรียน สีขาวใช่ไหมคะใช่ไหมคะช่วยตอบคุณครูด้วยนะคะแหมอย่านั่งยิ้มหน้าตาดีอยู่อย่างนั้น <laughs> นักเรียนทดลองเล่นได้นะคะถ้านักเรียนมีพี่และพี่ช่วยทำมีคุณแม่ทำอีกคนละแผ่นลงมาแข่งกันดูนะคะว่าของใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน นะสีจะเป็นสีขาวได้มากกว่ากัน นักเรียนก็จบแล้วนะคะอันนี้การทดลองอันนี้นะคะ เป็นการทดลองเรื่องแสงสีและการมองเห็นนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปทดลองทำดูแล้วก็ ส่งผลงานให้คุณครู ชื่นชมบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ